วันพฤหัสเป็นยังไงบ้าง วันนี้ใจเป็นพ่อพระแม่พระ มีโอกาสที่จะได้ไปร่วมงานบุญงานบวชงานมงคลนะคะ หรือจะได้ไปต่างถิ่นต่างแดน ไปต่างประเทศ มีดวงต่างประเทศด้วย ถ้าใครคิดจะค้าจะขาย จะขยับขยายกิจการมีโอกาสนะคะ ใครตกงานจะมีคนใกล้ตัวคนที่รักเราชักจูงไปทำงาน การเงินวันนี้จะได้เงินด้วยความรักความเสน่หา หรือคนรักจะให้ตังค์นะคะ ดวงการเงินถือว่ามั่นคง ส่วนความรักความสัมพันธ์นะคะ ระวังรักแทรกรักซ้อน ถ้ามีคู่แล้วก็อย่าเผลอใจ แต่ถ้าคนที่คบหาดูใจถือว่าอาจจะจูงมือกันไปหาฤกษ์หายาม อาจจะมีงานหมั้นงานหมายนะคะ ถือจังหวะดวงคนวันพฤหัสวันนี้ ดวงชะตาเรื่องความรักถือว่าดีค่ะ ถ้าคนโสดจะได้พบได้เจอนะคะ จะมีรักใหม่ๆเข้ามา โชคลาภคนรักเป็นสื่อนำโชค 5921 แล้วก็ 6 สุขภาพระวังเรื่องช่องท้อง หัวเข่า ระบบภายในนะคะ พวกต่อม พวกซีสต์ต่างๆ ควรตรวจสุขภาพด้วย ทำบุญด้วยการบริจาคเสื้อผ้า หรือทำบุญด้วยการเข้าวัดสวดมนต์จะดีมากค่ะ วันพฤหัสวันนี้ถือว่าดวงดีนะคะ ขอให้โชคดีในทุกๆด้านค่ะ